สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นบ้านสวน สวนมะยงชิด จังหวัดนครนายกนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้แยกจากถนนสุวรรณศรหินกองนครนายก เส้น 33 เข้ามาถึงแปลงที่ดินประมาณ 100 เมตรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเขตแดนคือหลักเสาปูนตรงนี้นะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน หลักเขตแดนฝั่งนี้จะอยู่ด้านขวามือของท่าน ซึ่งเป็นหลักเขตแดนอยู่ทางด้านข้างนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 2 ไร่พอดี เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนลาดยาง หน้ากว้างติดถนนยาวตามถนนประมาณ 52 เมตรนะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านข้างความยาวของแปลงที่ดินประมาณ 61 เมตรนะครับ ที่ดินติดถนน 3 ด้านนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน ด้านหน้าของท่านจะติดถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างทางซ้ายมือของท่านและทางด้านหลัง แปลงที่ดินก็จะติดถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนลูกรัง ในที่ดินก็จะมีสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนมะยงชิด มะยงชิดประมาณ 20 กว่าต้น อายุ 9-10 ปีนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้อื่น เช่น กระท้อนฝรั่งและกล้วยนะครับ ส่วนกล้วยก็จะมีเยอะหน่อย ปลูกไว้ริมสระน้ำ ริมสระน้ำนอกจากปลูกกล้วยแล้วก็จะปลูกข่าและมะพร้าวนะครับ ส่วนสระน้ำก็ขนาด 1 งาน ความลึกก็ประมาณ 2-3 เมตร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หลักเขตแดน ที่มีธงปักอยู่นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นด้านข้างทางซ้ายของแปลงที่ดินนะครับ เจ้าหน้าที่ได้รางวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหมุดทุกจุด ในที่ดินก็จะมีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านพักชั้นเดียว เป็นบ้านปูน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ และ 1 ห้องครัว นะครับ ที่ดินอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 11 เมตรนะครับ วันนี้ทางทีมงานของเราจะพาทุกท่านเดินชมบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้าง รวมทั้งใน บริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดิน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักชั้นเดียวหนึ่งหลังนะครับ บ้านก็ไม่มีคนอยู่ก็จะดูเก่าๆนะครับ ทางทีมงานของเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมในบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินก่อนนะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านเข้ามาชมบริเวณพื้นที่ในตัวบ้านนะครับ ในบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะมี สวนมะยงชิดอยู่นะครับ ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินก็จะมองเห็นวิวภูเขานะครับ เป็นวิวเขาใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลน หินกอง นครนายกเส้น 33 นะครับ อยู่ใกล้ประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็จะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ ตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น และอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภค ครบครัน น้ำไฟพร้อมนะครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลน ถนนสุวรรณศร หินกองนครนายก เส้น 33 นะครับ แยกเข้ามา แปลงที่ดินประมาณ 100 เมตร ที่ดินก็จะอยู่ฝั่ง ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดน ซึ่งมีธงปักอยู่นะครับ จะเป็น ทางด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะติดถนนสาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะยงชิดนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งทางด้านขวาและด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับ มะยงชิดก็จะมี ประมาณ 20 กว่าต้นเกือบ 30 นะครับ อายุ 9-10 ปี ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะถ่ายวนๆรอบๆหลายๆครั้งหลายๆจุดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินและบริเวณ ด้านนอกของแปลงที่ดินนะครับให้ท่านได้เห็นบรรยากาศโดยรอบ เห็นวิวเขา เห็นสถานที่ใกล้เคียงนะครับ การเดินทางเข้าออกแปลงที่ดินก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนสี่เลน สุวรรณศรหินกองนครนายกเส้น 33 เข้ามาแปลงที่ดินก็ประมาณ100 เมตรนะครับ ที่ดินก็จะอยู่ใกล้ตัวอำเภอบ้านนา 12 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายกกรมที่ดินจังหวัดนครนายก 15 กิโลนะครับ อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดงและอยู่ใกล้วัดมณีวงศ์นะครับ 15 กิโลเมตรเท่ากันนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนนายร้อยจปร 9.7 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล 30 กิโลนะครับ อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 72 กิโล และอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครเพียง 108 กิโล นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดนอยู่ทางด้านหลัง ด้านข้างฝั่งทางขวาของแปลงที่ดินนะครับก็จะยาวไปถึง ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ซึ่งเป็น ที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีรูป แปลงที่ดินที่สวยนะครับเป็นเกือบสี่เหลี่ยม จัตุรัสเลยทีเดียวนะครับ บริเวณตรงนี้ที่ทีมงานเราถ่ายรอบๆบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินตรงนี้ ให้ท่านได้เห็นนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีการจัดสรรนะครับแล้วก็ได้ขายไปทั้งหมดแล้วนะครับประมาณ100 กว่าไร่นะครับซึ่งเป็นที่ดินของโครงการ ของท่านอื่นนะครับ ที่ดินในบริเวณแถบนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่หายากมากในบริเวณแถบนี้นะครับ ทางทีมงานของเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมในบริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินนะครับ จะพาทุกท่านเข้าไปเดินรอบ ริมสระน้ำนะครับ ริมสระน้ำก็จะมีปลูกกล้วยไว้ด้านข้างนะครับก็จะมีกล้วยมีข่าและก็มีมะพร้าวนะครับ ในบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินทั้งหมดนะครับได้ถม ดินเสมอถนนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านมาท่านก็สามารถที่จะปลูกบ้านสร้างบ้าน อยู่อาศัยได้เลยนะครับ ส่วนสระน้ำอยู่ในบริเวณพื้นที่ ด้านในของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะประมาณ 1 งาน ความลึกก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ในสระน้ำก็จะมีบัวนะครับ มีบัวขาว อยู่ในสระน้ำนะครับ ท่านที่สนใจ บ้านสวนแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลน สุวรรณศร หินกองนครนายกเพียง 100 เมตรนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาเพียง 12 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินก็จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ